ขอแนะนำร้าน Gas Top Up บริการเติมเกม pubg Mobile และเกมอื่นๆ อีกเพียบ ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี การันตีด้วยผู้ใช้ สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ติดตามข่าวสารได้ที่ทางเพจ Gas Top Up สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท gas top up อย่าลืมแอดด้วยนะคะ กราบสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HUKEEHABA นะคะ เติมเกมถูก เติมไว ปลอดภัย มั่นใจเลย Gas Top Up นะ ทักไปได้ที่ LINE at Gas Top Up วันนี้มีกล่อง Lucky Spin เข้ามาใหม่ระยะเวลาการสุ่ม ถึงวันที่ ห้า ก่อน เจ็ดโมงเช้าเดือนสิงหาคม ก็คือเคยสปอยไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ตั้งนานแล้วเนาะ เราก็ไม่ทราบวันเวลาที่จะเข้า เข้ามาแล้ว มีกล่องอันนี้ด้วย นี่ เป็นกล่องอะไร คูปองส่วนลด อู้ ส่วนลดเท่าไหร่เนี่ย สิบ ยู ซี สุ่ม สิบ ครั้ง สามร้อยหกสิบ ยู ซี นะคะ มีครั้งแรกของวันทุกวันด้วย ชุดเซ็ตน่ารักมาก นี่มีชุดบอดี้สูทซิซิซิตรัส เป็นผลไม้ตระกูลส้มนะคะ ประมาณนี้ทุกคน มีกระทะอัปเกรดนะคะ จะสุ่มสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งพอ ดูสิพอไหม พอ สุ่ม สิบ ครั้งไปเลยละกัน มันจะมีของรางวัลกันแลกด้วยนะคะ เนี่ยเนี่ย โอ้โห โอ้ นึกว่าจะแบบเหรียญลัคกี้ออ อืม มันมีรางวัลสุ่มครบจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ จะได้เป็นเหรียญ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ รวมแล้วได้เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญเลย ของรางวัลการแลก ผมพิ้วไหม พิ้ว กระเป๋าน่ารักมากทุกคน จริงๆไม่ต้องสุ่มก็ได้นะ แลกเอาเลยก็ได้นะเนี่ย เดี๋ยวของมาเยอะเลยนะคะ สำหรับซีซั่นหน้า อุ้ย ได้ท้ายมา ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อน อุ้ย กระทะก็มาว่ะ สี่สิบ ครั้ง นี่ได้มาหนึ่งชุด <laughs> กดข้ามแล้วกันนะทุกคน อีกหนึ่งร้อยนะคะ ไป โอ้โห อู้ หุย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ข้ามดีกว่านะ ไม่ข้ามดีกว่า ไม่ข้ามเหมือนของออกกว่านะ นี่ไง เห็นไหม โอ้ ได้ท้ายมาหนึ่งแล้ว อุ้ย ได้ท้ายสองเลย ดีนะคะ อีกสี่สิบ อืม อืม เดี๋ยวให้เรามันมันขึ้นสักสี่ เดี๋ยวเราก็กดข้าม หุย ไม่แย่นะ กระทะซ้ำนะคะ ได้เป็นท้ายหนึ่งชิ้น หนึ่ง สอง สาม สุ่มไอ้พวก Lucky Spin นี่ไม่ค่อยหวังเท่าไหร่หรอก ของมันไม่ค่อยจะออกนะ อีกยี่สิบครั้งนะคะ สรุปก็ต้องแลกเอานะ ไอ้เหลืองอะ มีไอ้เขียวแล้วก็ต้องมีไอ้เหลืองนะ นี่ อันเนี้ย โอ้ยผมออกเว้ย ไม่คาดหวังเว้ย <laughs> สิบสุดท้ายทุกคน สิบสุดท้าย เหรียญลัคกี้เนี่ย มันเอาไว้แลกวงล้ออื่นๆด้วยก็ได้นะคะ สำหรับที่มันเป็นวงล้อของแฟชั่นเหมือนกัน หมดละ <laughs> เราก็จะได้มาอีกหนึ่งร้อยแปดสิบจากตรงนี้ โอ้ ได้เหรียญมาเยอะเหมือนกันน่ะ ตอนแรกมีเท่าไหร่ หกร้อยกว่าป่ะ แต่เราได้เหรียญสะสมอันนี้ด้วยไง ลืมสิบ ยู ซี ปั๊บได้ท้าย ท้ายอะไรล่ะ ซีสเปรย์ โอเค อันนี้ก็คงต้องแลกเอานะฮะ <coughs> ถ้าอยากได้อะนะ ชุดอีก อืม ของอื่นๆเนี่ยเห็นไหม เออ เสียง
よろしくお願いします。
อะไรนี้ไม่ได้เลยอะ อื่นๆได้ครบหมดแล้ว ก็ประมาณนี้ทุกคนสุ่มไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กล่องนะคะ อย่างที่เห็นเลย สุ่มกันไปแล้วหรือยังได้อะไรมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ น่ารักไหม บ๊ายบาย